โอโอเคครับ อันนี้ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมเออหลังจากนั้นผมปิดคลิปไปนะครับผมอ่า ผมผมออกจากเกมครับ แล้วก็พอผมเข้าเกมมาผมก็อยู่อย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าผมออกออกเดินพยายามหาทางกลับบ้านไม่รู้ครับ อันนี้ผมก็เปิดแบบตายของไม่ตกก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะลองเดินกลับไปที่ที่ที่ผมเคยไปแล้วครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองดูนะว่า เกิดอะไรขึ้น นั่นนั่นใช่ปราสาทหรือเปล่าใช่ไหม ผมงงเลยว่าผมมาจากนี้ได้ไง <laughs> ผมมาอยู่นี่อ๋อผมตกมาข้างล่างเปล่าน่าจะตกมาข้างล่างหรือเปล่า น่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ใช่ผมอาจจะตกมาข้างล่างก็ได้ หรือเปล่า ปราสาทอยู่นู่น แล้วผมมาอยู่นี่ได้ไง <laughs> ใช่ผมผมว่าผมไม่ได้แตะผมไม่ได้แตะอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้ว ผมค่อนข้างงงว่าผมมาอยู่นี้ที่นี่ได้ยังไง ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวผมก็จะเดินไปตรงโน้นต่อนะ เดี๋ยวผมขอดูกันนะว่า อ๋อยังอยู่อยู่ผมนึกว่าเป็นแค่ภาพลวงตา ผมงงเลยว่าทำไมผมอยู่ตรงนี้ได้นะ ผมไม่ได้ผมว่าผมไม่ได้เดินออกมานะผมไม่ได้เดินหาทางกลับบ้านนะ ก็ไหนๆแล้วผมก็เปิดแบบตาของไม่ตกแล้วเดี๋ยวผมก็จะสำรวจตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็ Minecraft อะไรพวกนี้ผมก็อาจจะมีอาจจะไปซื้อ add-on แล้วบ้างครับ ใครมี add-on อะไรพวกนี้แนะนำก็ ใครมี add-on แนะนำบ้างครับวันนี้ผมก็เดี๋ยวอาจจะซื้อ add-on นะเอ๊ะตรงนี้มันลงมาในปราสาทตรงปราสาทเลยเนี่ย แล้ว ตรง soul sand ที่ผมเจอปราสาทตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนละ ตอนนี้ผมสับสนมากเลยเนี่ย ผมจำได้ว่าล่าสุดนี้ผมอยู่ที่ soul sand ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมผมมาอยู่ที่นี่ได้ พิกัดก็ไม่ตรงกันตอนแรกผมคิดว่า ผมอาจจะเป็นแบบ ภาพลวงตาหรือเปล่าผมก็เลยไปลองดูนะว่าพิกัดมันเป็นพิกัดเดิมไหมสรุปไม่ใช่พิกัดเดิมครับแล้วผมงงเลยว่าผมมา ไปอยู่ตรงโน้นได้ไง อ๋อแล้วก็ add-on นี่ ผมอาจจะซื้อนะครับแล้วก็ถ้าใครมีแนะนำก็แนะนำมานะครับแล้ว สักไม่เกินแปดร้อยเหรียญแปดร้อยเหรียญในอันนั้นนะครับ ก็ ช่วงนี้ลดราคาครับผมมันขึ้นมาแจ้งเตือนผมก็เลยอ่ะเข้าไปดูสักหน่อยนะ ผมก็แบบเอ๊จะซื้อสัก นิดหน่อยสักหน่อยหนึ่งก็ดีครับ add-on เนี่ยปกติผมเป็นคนที่ไม่เล่น add-on แล้วก็ไม่ได้ใส่ texture pack นะครับส่วนใหญ่ก็ ไปเซิร์ฟเวอร์คนอื่นครับที่ใช้อะนะ พอคนอื่นเขาใช้ผมก็ต้องโหลดนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอลงไปในปราสาทเลยแล้วกันนะ แล้วทำไมปราสาทเป็นไง แล้วตรงที่ soul sand ที่ผมเห็นปราสาทที่ไหน ฮะ แล้วเดี๋ยวนะ จากปราสาทผมไม่เห็นเลยนะ แล้วนี่เป็นปราสาทใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้มันไม่น่าใช่ปราสาทนะในสภาพเลย ทำไมเป็นเงี้ย ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่ปราสาทด้วยซ้ำนะทำไมเป็นเงี้ย อืมไม่มีเอ้ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมไม่มีท็อตแน่เลยนะ อ๋อท็อตท็อตมีอยู่ท็อตมีอยู่ แต่ผมก็จะขอปัก save ตัวเองไว้หน่อยครับเพราะว่าผม ยังไม่มีชุดเกราะเพชร ชุดเกราะผมยังเป็นแบบนี้อยู่เลยครับผมตายได้ โอ้แล้วไปอมเลยไม่ค่อยดีเลย <laughs> ตอนนี้ผมงงมากเลยเนี่ยผมมาที่นี่ได้ยังไง แล้วโซแซนของผมหายไปไหน อ๋อตรงนี้ป่ะ เอ้ย อ๋อนี่นะใช่ไหม เดี๋ยวผมก็จะพัดกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมก็จะพัดกันตีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ใช่แบบนี้ผมน่าจะสู้ไม่ไหวละ อือหือ ตั้งตัวกัน เนี่ยแป๊บๆก็จะตายแล้วครับ ชุดก้อนเล็กสู้ไม่ไหวชุดก้อนเล็กยังไม่ไหวครับปราสาทนี้ เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวครับอาหารผมก็ไม่มีนะ มันจะยิงเองหรือเปล่า เออ ยิงอีก อุ้ย ผมต้องหาที่แอบแล้ว ผมจะตายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดดู mod นะครับ แบบผมก็ อยากจะลองลง mod ดูครับว่าจะจะลองเล่นแบบ mod ดูนะปกติผมก็เล่น Minecraft แบบปกตินะ ไม่เคยเล่นแบบ mod แต่แบบเออเล่นแบบ mod มันก็น่าสนใจนะแหละ แต่ผมก็ค่อยลองเล่นแบบ mod ดูครับ เออ ไหนๆแล้วก็มาแล้วผมก็จะเอาแท่งเบสไปด้วยนะแบบนี้ โอ้ย โอ้ย ผมไม่อยากโดนไฟเผาแล้วไฟมันแรงอยู่ อย่าเพิ่งยิง โอเคสวยงาม เอ๊ะทำไมเห็นผมไกลขนาดนั้นนะ อ๋อใกล้ตายแล้วโอเค อืม โอเค โอ้โหเห็นตะไกลเลยครับ ยิงยิงยิงโอเคสวยงาม เรียบร้อย ผมว่านี่ไม่น่าใช่ ไม่น่าจะเรียกว่าปราสาทนะเอ๊ะมันมีทางลงด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ แรงแรง เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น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 พี่ เกือบตาย มีทางลงด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูครับว่ามันไม่น่าใช่ปราสาทนะมันเป็น แบบนี้นะเดี๋ยวผมก็ถ้าเกิดมันไม่มีโซเอ้ยไม่ใช่ไม่มีเอ่อ Nether Wart ผมคงต้องไปหาปราสาทใหม่นะ งั้นนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมีชั้นสองผมขอปักตรงนี้เลยกันนะ เพื่อไม่ให้ Wither Skeleton เกิดนะ โอ้ยอย่าหล่นอย่าหล่นอย่าหล่น อืมเดี๋ยวผมขอดูนะว่านี่เรียกว่าปราสาทได้แบบเอ้ยเดี๋ยวมันมันก็มีเอ้ยมันก็ดูกว้างนี่ ผมก็ดูก็มันมีแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว แต่อาหารผมไม่พอมันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก็โอเคโอเคได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ถึงจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ อือหือ โอเคเลย ผมก็ดูก็มีแค่นั้นนะ อ๋อโอเคยังเป็นปราสาทมันเป็นปราสาท โอเค ตรงนี้มีอะไรนะครับน่าเป็นห้องป่ะ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ตอนที่ผมลงมาผมไม่เจอนะ เอ๊ะ ตันตันตรงนี้ อ่ะจริงใจจริงเมื่อกี้ผมว่าผมจะลองเดินลองไปหาพวกอาจจะเจอ เออแบบอาจจะเจอที่อื่นอะไรบ้าง อะไรน่าสนใจอย่างอื่นบ้างแบบผมจะสำรวจรอบๆปราสาทก่อนแล้วค่อยมาเอ้ยรอบๆที่ที่ผมเจอก็ปราสาทก่อนครับเป็นโซแดตรงนั้น เอ้ย แต่ไหนๆผมก็ มาอยู่ตรงนั้นได้ไงไม่รู้แล้วก็ อะไรแตกหมวกเปล่า โอ้ยถ้าเกิดหมวกโอ้ ทำไมมันพังง่ายอย่างนั้นล่ะ ผมพังง่ายมากเลยครับ อืมโอเค อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ที่ที่ผมลงมาผมน่าจะลงมาทางนี้นะ ใช่หรือเปล่า เราเราเบสเกิดเกิดเยอะไปเนี่ย ผมขอปักไฟแล้วกันนะไม่ไม่น่าไหว <laughs> อยู่ดีก็กลายเป็นสำรวจปราสาท ผมขอขึ้นไปข้างบนกันนะครับว่ามีอะไรเปล่า เอ๊ะข้างบนก็มีเหรอ อ้าวจากตอนแรกที่ผมบอกมันไม่น่าใช่ปราสาทมาดูแคบๆก็ก็กว้างดีนะ <laughs> ก็กว้างดีนะ แต่ท็อตผมหมดแล้วเนี่ย โอเค ก็ได้ครับถ้าเกิดใครมี add-on อะไรพวกนี้น่าสน น่าสนใจก็แนะนำมาได้นะครับ เออนี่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 ดีนี่ดี เพราะผมยังไม่มีฟาร์มตกปลาผมไม่ได้ตกนะ โอ้นี่ไงนี่นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้ว <laughs> เราได้เนเธอร์ว่าติดมือแล้วครับเนี่ย ดีเลยครับ แต่ตอนขากลับผมจะกลับยังไงเนี่ย ผมอาจจะต้องตกปลาตายก็ได้ตอนขากลับเพราะผมก็เล่นแบบตายของไม่ตกก่อนนะหรือไม่ก็ผมอาจจะพยายามแบบ กลับด้วยเอด้วยตัวเองครับเพราะว่าเราอาจจะเจออะไรระหว่างทางก็ได้นะ โอเค หึ อ้าวสองที่ติดกันเลย ไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว ก็ในช่วงนี้ผมก็เจ็บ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 คอนะครับก็ อาจารย์มันเจ็บคอ นี่ว่างเปล่านะ อ๋อตกใจแบบนึกว่ามีมีซ้ำอีกโอเคอันนี้ตันอันนี้ตัน จริงๆผมว่าผมว่าปราสาทแค่นี้กันก็พอครับหรือเราจะฟาร์ม Wither Skele ไปด้วยดิ ฟาร์มหัวมันอะ ก็เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าจะยังไงครับผมอาจจะลง add-on เลยหรือว่าเล่นแบบปกติไปก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดจะซื้อ add-on ครับตอนนี้นะแต่ก็กะว่าจะซื้อครับ แต่ texture pack นี้ texture pack นี้ผมก็ คงจะไม่ได้ซื้อครับผมก็เล่นแบบปกตินั่นแหละนะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนะตอนนี้ ตอนนี้คือตัน อ่ะเอาไปดีกว่า เดี๋ยวนะต้องไหนตันตรงนี้ตันใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ตันป่ะ เหมือนจะมีทางไปต่อนะครับเนี่ยไปดีกว่า มีทางไปต่อเราก็ไป <laughs> เฮ้ย ผมไม่เห็นจริงดิ ทีละตัวทีละตัวทีละตัว เฮ้ย ไปแล้วครับ <laughs> เสียโลแตก เฮ้ยผมตายไปเนี่ย อู้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย กลับเข้าที่เลยครับ ไม่ปลอดภัยอะไร นี่ก็ไม่ปลอดภัย นั่นก็ไม่ปลอดภัย ได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงเบสอะ โอ้โห ใจใจใกล้ขนาดนี้นะ ดีผมแอบตัวนี้ โหโลผมพังเลยครับ ทำไมโล่มันพังง่ายจังเลยนี่ หมวกผมก็พังไปแล้วด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะลุยต่อเลยกันนะครับ ผมเมื่อกี้ไปเจอเอกกับ Wither Skeleton สองตัวแต่มันไม่เห็นผมได้ไงครับ ตรงนี้ตันนะ มันค่อนข้างแรกครับเนี่ย พัดกันตีครับพัดกันตี โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่นะ พวกนี้ตีแรงมากครับ ว่าถึงทางตันหรือเปล่า ใช่ทางตัน เอผมว่าผมคงจะ ยังไม่ต้องฟาร์มหัว skeleton เลยมันก็ดีกว่ามั้งแบบนี้ เรายังไม่ต้องยังไม่ต้องฟาร์มเลยครับเดี๋ยวผมก็จะไปสำรวจนรกต่ออีกหน่อยดีกว่า โอ้โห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  โอ้โห ทำไมมันแหลกเงี้ย แรกมากเลยครับ โอ้ได้เพชรได้เพชรเพิ่มดีดีดี ป๊อปเดี๋ยว ผมต้องไปขุดเพชรที่นั่นอีกครับ ตรงที่บ้านเรานะสองเม็ดแล้วก็ไปเอาเพชรที่ เอ็น พี ซี ผมน่าจะ คราฟหมวกคราฟเสื้อได้มั้งใช่ปะ น่าจะได้ อ่าเดี๋ยวผมขอดูทางกลับก่อนนะครับตอนนี้ นี่น่าใช่ทางกลับนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มเจ็บคอหนัก <laughs> ผมตอนแรกผมนึกว่าปราสาทไม่ใหญ่เออผมเห็นเห็นข้างนอกเอ้แต่ว่า อี พี ที่แล้วผมก็เห็นที่ผมเห็นเงาเงามันก็ใหญ่อยู่ไม่ใช่เหรอใช่ ผมก็นึกว่าผิดที่ซะละ อืมใหญ่ใหญ่เลยแหละ ตอนแรกคุณบอกไม่ใหญ่อะ เฮ้ยทางนี้ลงได้เนี่ย แล้วผมก็ลงไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าแล้วไหนๆเราก็ได้อ่า อันนี้ติดมือมาแล้ว อ่าเนเธอร์ว่าติดมือมาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะสำรวจนรกนรกต่ออีกสักหน่อยนะครับหรือว่าเราจะหาทางกลับบ้านเลยดี ก็หาทางกลับบ้านกันก็ดีครับ ไหนนะทางกลับบ้านเหรอ ทางกลับบ้านผมจำไว้คือพิกัดเจ็ดสิบห้าลบห้าสิบแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ลบห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็ลบเจ็ดสิบห้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทางที่เป็นซักโอ้โห โอ้โห โอ้ทำไมกระเด็นขนาดนั้นนะ เนี่ยยิงสวน ล้อสวน โอ้ยไม่ทัน ตายแน่เลยผม โอ้ ไหนบอกของไม่ตก <laughs> ไหนบอกของไม่ตก เอ้า สั่งงั้น แล้วผมเกิดบน อันนี้ด้วย เรียบร้อย <laughs> ไหนบอกของไม่ตก เอ้า ผมไม่ได้เปิดคีย์เป็นที่คีย์เป็นที่รีเวิร์กเหรอ ผมจำได้ว่าผมเปิดแล้วนะ แย่อะไรแบบนี้ นี่ถ้าว่าถ่ายหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับว่าผมเปิดคลิปเป็นที่รีไว้ป่ะ อืม ไหนนะ Keep Inventory อ้าว ผมไม่ได้เปิดเฉดไว้ เอ้า เริ่มใหม่เลยครับในคราวนี้ ผมคิดว่าปราสาทในปราสาทนั้นคงจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ผมไปโร Nether Wart Nether Wart แล้วหมดแล้วมั้งนะครับ มันน่าจะมีแค่สองที่หรือเปล่า หาปราสาทใหม่ครับ ที่ไหนบอกของไม่ตก เรียบร้อยเลย โล่ง <laughs> หมดตัวแล้วนะตอนนี้ก็โล่งตัวแล้วครับ เอาละเรามีฟาร์มเล็กอยู่แต่ เอ่อ เออ soul sand เราก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ลิฟต์ แถมในที่ว่าเออผมหายหมดเลย เพราะอ่าที่ผมตั้งค่านี่คือผมตั้งแบบก่อนเข้าเกมนะครับ ก็คือแบบ กดที่ map แล้วก็แบบกด Keep Inventory แล้วก็ตอนแรกผมกดเปิดอันนั้นไปนะครับ แล้วก็พอผมกด Keep Inventory ปุ๊บผมก็กดปิดไป ผมก็คิดมัน save ไปแล้ว เอ้า ไม่ใช่ งั้นผมก็เปิดเคสอย่างเงี้ยตลอดเลย เดี๋ยวผมให้ดูครับว่าตอนนั้นผมก็ยังไงนะ เนี่ยครับเนี่ยผมผมก็กดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ ไหนนะ ใช่ใช่ตรงนี้ครับ แล้วก็ผมก็ตอนแรกมันเปิดไปแล้วผมก็เลยเปิดตรงนี้ แล้วก็กด Keep Inventory ไปแล้ว อย่างนั้นผมก็เปิดอย่างนี้ตลอดเลยกันนะครับ เอ๊หายหมดเลย มาแล้วเริ่มต้นใหม่ ผมคงต้องฟาร์มเวลตึงๆเพื่อจะกลับมาที่นรกได้แล้วก็เพชรเราก็ เอ้ยเดี๋ยวผม โอ้ไอ pickaxe ผมก็หายหมด เอ้แต่ว่า pickaxe ผมผมสามารถไปโฟจง fortune หายหมดเลย แล้วก็มีมีเพชรตรงนู้นอยู่ครับ ตรงหมู่บ้านแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบมาเลยแล้วกันนะ หายเกลี้ยง ตอนนี้ว่าผมว่าผมจะไป อยาก enchant fortune กลับมาก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขุดเพชรหาแร่อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลุยปราสาททีหนึ่งคราวนี้ผมก็ เปิดของไม่ตกแล้วครับคราวนี้คิดว่า น่าใช่แล้วแหละ สงสัยมันต้องเปิด chest ไว้แบบ ไอ้นี่เลย มันถึงจะไม่ตกหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้น โหเสียดายเลยครับ ผมเดี๋ยวผมก็คงต้องไปหาปราสาทแห่งใหม่ครับ เพราะปราสาทนั้นผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ มันคงจะไม่มีอีกหรอกมั้งหรือว่ามี แต่ผมคิดว่าคงจะไม่มีมั้ง เดี๋ยวเดินมั่วๆเดี๋ยวก็เจอปราสาทแห่งใหม่ครับ <laughs> แต่ผมไม่แน่ใจว่าปราสาท มันจะใหญ่แบบนั้นหรือเปล่านะ นี่นี่ทางหมู่บ้านทางหมู่บ้าน เดี๋ยวผมก็จะไปเอาเพชรสามเม็ดตรงนี้กันนะครับตรงนี้ มันมีที่หมู่บ้านครับตอนนี้ผมเจอแล้วก็ผมก็เอ๊ะ มันมีเพชรด้วยเหรอตรงหมู่บ้านเนี่ยผมก็เลยอ่ะ ทิ้งไว้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาให้ดูตอนอัดตอนคลิปนะครับแบบตอนอัดคลิปนะนี่ เอามีของเล็กด้วยอ่ะหยิบมาให้หมด <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ เริ่มใหม่เลยครับเนี่ย ผมเสียดายแค่ Nether Wart อย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยว อย่างอื่นไม่เสียดายอะไรหรือเปล่าเออมันก็มี fortune กับเพียเพชรผมได้เพชรด้วยเนี่ย ตอนนี้เราก็เสียหายเพชรไปห้าเม็ดแล้วก็เสีย fortune ไปครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาด้วย แต่คราวนี้ผมก็คงจะเอา อ่าปราสาทไปด้วยครับ เอ้ยไม่ใช่ปราสาทเอา obsidian ไปด้วยครับเพื่อกลับโลกจริงนะ แล้วก็เรามีตายของไม่ตกแล้วคราวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ น่าจะโอเคขึ้นนะตอนนี้ อืมอาหารก็หมด ก็เดี๋ยวคลิปนี้คงจบไปเพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ ฟื้นฟูตัวเองใหม่ครับตอนนี้ ก็คงจะไม่อะไรมาเพิ่มมากมายครับก็ <laughs> คงจะยืดขั้นตอนฟื้นฟูครับตอนตอนนี้ของคือโล่งเลยครับ แล้วนั่นแหละหมาป่ากัดแก่ก็ได้ ตอนนี้ผมก็หาวัวครับก็วัวแถวบ้านนะครับก็ไม่ค่อยเจอเลย โดย enchant ผมก็ยังแบบ ก็จริงๆมันก็ enchant ได้ถึงเวลสามสิบนะแต่ว่าผมอยากได้เยอะกว่านี้นะอยากให้มันเต็มมันนะ เรียบร้อยเลยไถ่พอของไม่ตก